สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ บรรยากาศการจราจรหน้าบางนาทาวเวอร์นะครับตอนนี้ ทุ่มห้านาทีนะครับ หน้า โตโยต้านะครับ โอ้รถติดครับ ทีมงานรายงานมาว่า หน้าโฮมโปรนะครับ กิ่งแก้วนะครับโลตัส กิ่งแก้วรถเยอะนะครับน้ำท่วมขัง ตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานลอยครับรถติดโอ้โหเลิกงานห้าโมงครึ่งนะครับบรรยากาศดูนะครับรถตอนนี้ครับล่าสุดครับ อันนี้ที่สะพานลอยตรงข้าม ศูนย์ รถโตโยต้านะครับหรือว่าตรงข้ามบางนาทาวเวอร์นะครับ เดี๋ยวบ่าวเอ็มกำลังจะขึ้นสะพานลอยนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อขึ้นรถเมล์กลับบ้านนะครับ สะพานกลับรถ หน้า บางนาทาวเวอร์นะครับณปัจจุบันครับหนึ่งทุ่ม ห้านาทีครับ ขึ้นสะพานลอยมาเมื่อสักครู่นะครับ ฝั่งรถที่อยู่หน้าบางนาทาวเวอร์ครับ นี่ครับอยู่สะพานลอยหน้าศูนย์โตโยต้านะครับ ขาเข้าสะพานกลับรถติดยาวเลยนะครับ นี่กำลังจะข้ามสะพานลอยนะครับเพื่อไป ขึ้นรถเมล์กับรามสองนะครับ ฝั่งขาออกนะครับมุ่งหน้า ออกทางบางพลีก็ท้ายแถวสะสมล่าสุด ที่บางนาทาวเวอร์นะครับดูครับตอนนี้ครับ โอ้โห ติดสะสมยาวเลยนะครับ นี่ครับหน้าสวนสนามตรงข้ามบางนาทาวเวอร์นะครับ ท้ายแถวล่าสุดตอนนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านกี่โมงนะครับตอนนี้ ฝั่งมาจากสี่แยกบางนาครับตัวนี้ คู่ขนานนะครับ
มึงสิบมากมึง เมื่อวานมันกลับบ้านถึงห้าทุ่มครึ่ง
นี่ครับ สถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ ตรงข้ามบางนาทาวเวอร์ตรงข้ามศูนย์โตโยต้านะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ จบคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับรอรถเมล์กับ รามสองนะครับผม